อยากเก่งขึ้นให้หยุดทำสิ่งนี้ครับ ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องรถขึ้น พันห้าร้อย ไปแล้วมันขับยากมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังครับ ตรงนี้เลยฮะ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
เข้ามาดูที่นี่ก่อนนะครับ ที่ตั้งค่าของเราครับ ใครที่เป็นมือใหม่ผมลองว่าลองดูฮะ ลองปิดดูครับ ตรงคำว่าตัวช่วยนะ ให้เป็นปิดไปหมดเลยนะครับ เป็นตรงนี้ครับ บางคนอาจจะเปิดไว้แรง บางคนอาจจะเปิดไว้แรงก็คือตามที่เกมมันตั้งค่ามาให้เลยนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งย้ายมาเล่นเกมแข่งรถ ลองค่อยๆปิดทีละอันก่อนก็ได้นะครับ ค่อยๆปิดไป หรือปิดไปได้เลยก็ดีครับ ปิดแต่แรกไปเลยก็ดีครับ มันจะเป็นการฝึกขับเราไปในตัวครับ พอเราจับอาการรถเราได้ เราแก้อาการรถเราได้ เราจะเก่งขึ้นเองครับ ตรงนี้ฮะ แล้วก็ผมจะมาบอกว่ามันมีโหมดให้เราไปฝึกซ้อมนะครับ หรือว่าให้เราไปเรียน มันจะมีปุ่มให้เราทดลองเล่นนั่นแหละ แล้วก็เล่นตามมัน แล้วก็เล่นให้ผ่านธง เราก็จะได้ทักษะการขับมา บอกเลยว่าถ้าเล่นจบหมดนี่คุณเล่นเก่งขึ้นแน่นอนครับ ลองดูนะครับ ปิดตัวช่วยตรงนู้นแล้วมาเล่นตัวช่วยตรงนี้แทนครับ ลองฝึกเยอะๆครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้มีเวลามาเล่นนะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมกลับมาเล่นนะครับ สวัสดีครับ